สวัสดีครับ นี่คือบทวิเคราะห์มวยไทย7สีอาทิตย์ที่ 28 กันยายนโดย Hongdangsurin มวยไทย7สีอาทิตย์ที่ 28 เป็นมวยไทย7สีที่แฟนมวยไทย7สีพลาดไม่ได้อีกหนึ่งโปรแกรม โอ้โดยเฉพาะคู่หนึ่งนะต่างศึกต่างสายประเภทต่างศึกต่างสาย102 ปอนด์ ทีมผ้าเบรกคอมแพคเจอกับมรกตดำสอเปรมบุตร นี่ถือว่าเป็นคู่มวยต่างศึกต่างสาย102 ปอนด์ที่แฟนมวยไทย7สีพลาดไม่ได้ นี่แค่เป็นออเดิร์ฟ วันนี้มาพร้อมคอมเมนต์เด็ดเสิร์ฟส่งตรงถึง FC เหมือนเดิมชอบกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ ไม่มีตัวช่วยแอดหง118แอดหง118เยี่ยมมวยรักมวยชอบออกตัวมวยรักมวยชอบ มวยไทย7สีอาทิตย์ที่ 21 กันยายนที่ผ่านมานะ บทวิเคราะห์โดยหงแดงเนี่ยเข้า3คู่ คู่หนึ่งบุเรงนองเจอกับ ไนท์ฮอค คู่หนึ่งเนี่ย ให้เชียร์ไปที่ไนท์ฮอคไนท์ฮอคชนะคะแนนบุเรงนองขาดลอยท้ายๆส่วนคู่2 Facebook เจอกับเด่นพรเพชร วันนี้ Facebook แข็งแกร่งแข็งแรงกว่า ให้เชียร์ไปที่ Facebook Winner ขณะที่คู่3เดชพานุสพงษ์อมรเจอกับเพชรนพเดชมวยไทย หงแดงเปลี่ยนโผนะเปลี่ยนโผให้เชียร์ไปที่เพชรนพเดช มองว่าเพชรนพเดช ฮิตฮอต แล้วก็ธาตุมวยดี วันนี้เพชรนพเดชชนะน็อกยก4ส่วนคู่เอกพันศักดิ์เจอกับเพชรน้ำหนึ่งให้เชียร์ไปที่พันศักดิ์โอ้โหวันนี้ พันศักดิ์สู้ไม่ได้นะ FC มีเสียงโห่ประปรายหงแดงมองว่าเสียงโห่ไม่แฟร์สำหรับพันศักดิ์นะ พันศักดิ์วันนี้สู้ไม่ได้ทุกกรณีเลยลูกแข็งแกร่งแข็งแรง นอกได้ ในนี่หายไปเลย สุดท้ายแพ้ วันนี้บทวิเคราะห์มวยไทย7สี โดยหงแดงเข้า3คู่เพลส1คู่ไม่ว่ากันนะ FC ขอบคุณ FC ที่เข้ามาติดตามนะ ขอบคุณ FC ที่เข้ามาติดตามหงแดงเยอะมากหงแดงบอกว่า แจกกางเกงนะ FC วันนี้ FC หงแดงแสดงคอมเมนต์เข้ามาถูกใจหงแดงอยู่3คน เอกราชนะ เอกราชชัย88เอกราชชัยนี่ได้กางเกงนะ FC ที่ชื่อเอกราชชัยนะ ได้กางเกงมวย นะ ส่วน คุณรัชกรสมันศรีนะรัชกรสมันศรีหงแดงให้เสื้อนะ ให้เสื้อของอนันตชัยลานาวอเตอร์ไซค์ แล้วอีกท่านหนึ่งนะ TTTT TTTT เนี่ย เอานี่ไปเสื้อนะของ พี่วิชัยราชานนท์ คุณเอกราชพูดถูกใจหงแดงมากเลย ตรงไปตรงมา ส่วนคุณรัชกรสมันศรีนะ พูดจาสุภาพ แล้วก็ TTTT ไม่มีรับลวงพรางเอาเสื้อเอากางเกงไปส่งชื่อที่อยู่มานะ FC ส่งชื่อที่อยู่พร้อมเบอร์โทรเดี๋ยวหงแดงให้ คุณนายหงแดงนะภรรยาส่งเสื้อไปให้ ถ้า ส่งที่อยู่ พร้อมเบอร์โทรมาเร็วก็ได้เร็วนะ FC ได้เร็วตามนี้เลยนะตามนี้เลยส่วนอาทิตย์ถัดไปนะอาทิตย์ที่28อาทิตย์ที่28กันยายนนะมวยไทยเจ็ดสีอาทิตย์ที่28กันยายน มีแจกเหมือนเดิม FC เป็นกางเกงมวยนะสีน้ำเงินนะ FC ของได้มีกางเกง2ตัวกางเกงสีแดงกับกางเกงสีน้ำเงิน อาทิตย์ที่28กันยายน แจกกางเกง มวยไทยสีน้ำเงินไซส์ XL นะตัวค่อนข้างใหญ่ ง่ายมากเลยง่ายมากเลย ชอบเด่น กดหนึ่งนะชอบเด่นกดหนึ่ง ชอบเพชรสังวานกด2ไม่ต้องทำอะไรไม่ต้องทำอะไรเลยเอาแค่นี้พอ ชอบเด่นกดหนึ่งชอบเพชรสังวานกด2มีกางเกงแจกนะถูกมากกว่า1คน นะถูกมากกว่า1คน แล้วต้องชนะด้วยนะถูกมากกว่า1คน เอาไปเลยกางเกง1ตัวแต่ต้องมีการจับสลากนะถ้าถูกมากกว่า1คนถ้าถูกคนเดียวเอาไปเลยกางเกงสีน้ำเงิน ถูกมากกว่า1คนจับสลากอยากแจก มาที่มวยไทยเจ็ดสีอาทิตย์ที่28กันยายนโดย Hongdangsurin อย่างที่เกริ่นไว้คู่หนึ่งเนี่ยถือว่าเป็นคู่หนึ่งต่างศึกต่างสาย มองว่า ใช้ได้เลยน่าดู ทีมผ้าเบรกของแผกเจอกับมรกตดำสอเปรมบุตร102ปอนด์ ทีมเนี่ยจากนครศรีธรรมราชนะ FC ส่วนสูง165น้ำหนักปล่อยๆนี่50ซ้อมอยู่พลานชัย ขณะที่มรดกดำเนี่ย15จากระนองนะเป็นดาร์บี้แมตช์ของ นักสู้จากแดนใต้ ส่วนสูง159น้ำหนักปล่อยๆ48ซ้อมอยู่ธรรมศาสตร์รังสิต ทีมล่าสุดนะชนะนอกยก5ศิลาชัยดาบชานกองปราบ ชนะมนพระการสิทธิ์เพชรฉลูกันสุดท้ายแพ้มนพระการสิทธิ์เพชรฉลูกัน ขณะที่ มรดกดำเนี่ยชนะนอกยก3เพชรตะโกเกียรติยอดยิ่งชนะนอกยก4กองทัพดาบทิศบางรักสุดท้ายชนะท้าชนเล็ก เกียรติฉัตรชัยนะ เปิดเกมด้วยกันทั้งคู่ทีมเนี่ยเป็นมวยขวาแข้งขวายาวเนี่ยออกได้ดีเตะขาต่อยหมัดต่อยลำตัวระยะประชิดมีศอกส่วนในแข็งแกร่งแข็งแรง ขณะที่ มรดกดำนี่นะมรดกดำเนี่ย ประเภทขาแรกขาลุยนอกนี่ แข้งขวายาวนี่ออกได้หนักแรงมากออกได้ เต็มแข้งนะออกได้หนักแรงส่วนในเนี่ยถือว่าเป็น signature ถือว่าแกร่งมากๆมวยคู่นี้เป็นประเภท102 ปอนด์ร้อนวิชาต่างศึกต่างสาย ขาแรกขาลุยด้วยกันทั้งคู่วันนี้นะหงแดงชอบไปที่มรดกดำสอเปรมบุตร นะวันนี้ชอบไปที่มรดกดำสอเปรมบุตรแข้งขวาหนักแรง ในแข็งแกร่งแข็งแรงคีบตีดีมากๆวันนี้จะเบียดเฉียดชนะเจ้าทีมยาง ทีมผ้าเบรกคอมแพค FC ชอบกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ไม่มีมวยหูเป็นตัวช่วยหงแดงแนะนำมวยหูตีหมอชิด มวยหูตีหมอชิดชนได้ทุกตู้สู้ได้ทุกหูถือว่าเป็นมวยหูระดับแถวหน้าของเมืองไทย มาที่คู่2คู่2กัปตันวันของโอม WKO เจอกับเพชรนิพนธ์ปอมงคลอิน113กัปตัน19จากสุราษฎร์ธานีนะสูง165น้ำหนักปล่อยๆ54ซ้อมอยู่สามารถพยัคฆ์อรุณ ขณะที่เพชรนิพนธ์นะ17จากบุรีรัมย์สูง170น้ำหนักปล่อยๆนี่55ซ้อมอยู่ปอมงคลอิน กัปตันเนี่ยล่าสุด ชนะน็อกยก5แพ้น็อกยก5เก่งรบนายกเกรียงไกรแพ้แสงตะวันสพงอมร ชนะก้องมีชัยววันนิมิตรขณะที่เพชรนิพนธ์นี่หรู ชนะน็อกยก2แสงทองน้อยแสงทองคาแก๊สชนะน็อกยก2แสนเอกสราชภูมิชนะน็อกยก2บิ๊กบอสสทเหี่ยวบางแสน จังหวะฝีมือนี่กัปตันนะเป็นมวยขวาเป็นมวยวงนอกแข้งขวาจัดจ้าน พลิ้ว สมองมวยหลักเหลี่ยม IQ ขณะที่ เพชรนิพนธ์เนี่ยประเภทเปิดเกมเป็นมวยขวาแข้งขวาหมัดขวาในแข็งแกร่งแข็งแรง มวยคู่นี้วันนี้หงแดงชอบไปที่กัปตันนะชอบไปที่เวทชอบไปที่พิกัดวันนี้เพชรนิพนธ์นะ ทำน้ำหนักขึ้นมานะดั้มน้ำหนักขึ้นมาต่อยน้ำหนัก113จริงๆน้องอ่ะต่อยประมาณ107 108 109ประมาณนี้วันนี้ดั้มน้ำหนักขึ้นมาต่อย113ถือว่าเป็นเวทเป็นพิกัดของกัปตันวันนี้กัปตันนะมองว่า เชิงดูดีกว่า เป็นมวยวงนอกพลิ้วหลากหลายกว่าวันนี้จะเบียดเฉือนชนะเพชรนิพนธ์ปอมงคลอินเบียดเบียด มาที่คู่3คู่3จอร์ดผ้าเบรกคอมแพควันนี้เจอกับเพชรก้องฟ้าวอเทคโนหลวงปู่สวง125จอร์ดเนี่ยจากนครศรีธรรมราชนะสูง170น้ำหนักปล่อยๆเนี่ย60ซ้อมอยู่พระรันชัย ขณะที่เพชรก้องฟ้านี่18จากศรีสะเกษ175น้ำหนักปล่อยๆนี่60เท่ากันเลยนะ ซ้อมอยู่วอเทคโนหลวงปู่สวงจอร์ดเนี่ยล่าสุดเสมอแสนวริศพอหอมกลิ่น ชนะปานเพชรสจเล็กเมืองนนท์สุดท้ายชนะน็อกยก3แสนวริศพอหอมกลิ่น ขณะที่เพชรก้องฟ้าเนี่ยแพ้แสนวริศพอหอมกลิ่นชนะนอกยกหนึ่งไข่มุกวันของโอม WKO ชนะก้องนูโว บางแสนไฟครับ จอร์ดเนี่ยเข่าในอาชีพนอกนี่มีแข้งขวาส่วนในนี่ถือว่าเป็นทีเด็ด ขณะที่เพชรก้องฟ้านี่ครบเครื่องซ้ายนะแข้งซ้ายหมัดซ้ายศอกคม สรีระรูปร่างดี มวยคู่นี้ต้นๆก็ต้อง ไปที่เพชรก้องฟ้าก่อนแต่ปลายๆเนี่ย หงแดงมองว่าจอร์ดแข็งแกร่งแข็งแกร่งยืนระยะเก่งในเหนียวแน่น วันนี้ ซื้อไปที่มวยปลายอย่างจอร์ดนะจอร์ดวันนี้แข็งแกร่งแข็งแรง จะเบียดเฉือนชนะเพชรก้องฟ้า นี่คือมวยไทยเจ็ดสีอาทิตย์ที่ 28 กันยายนโดย Hongdangsurin ชอบกด Subscribe กดติดตามให้ด้วยมีโฆษณาดูโฆษณาให้ด้วยจะขอบพระคุณเป็นอย่างสูง มาที่คู่เอกคู่เอกถือว่าเป็นคู่เอกคู่มวยล้างตานะ FC เด่นสิทธิ์นายกทวีปตะพงศ์ วันนี้เจอกับเพชรสังวานสสมานกาเมน119 เด่นเนี่ย28 จากเมืองบุรีรัมย์นะสูง163น้ำหนักปล่อยๆนี่59ซ้อมอยู่ศักดิ์บุรีรัมย์ขณะที่เพชรสังวานเนี่ย22 จากพลับพลาชัยบุรีรัมย์นะสูง172น้ำหนักปล่อยๆ58ซ้อมอยู่ PK ของพี่แขกนะ ฟอร์มล่าสุดเด่นนี่สวยงามชนะ หยกคีรีทีเอ็นมวยไทยชนะแตกหยกคีรีทีเอ็นมวยไทย สุดท้ายชนะหยกคีรีทีเอ็นมวยไทย3ฟอร์มล่าสุดนี่เจอหยกคีรีแบบล้วนๆเลย ขณะที่เพชรสังวานเนี่ย ชนะ ไม้สังคำสอยิ่งเจริญการช่าง แพ้ไม้สังคำสอยิ่งเจริญการช่างที่วันนะสุดท้าย ดับราชเดชที่เอ็นมวยไทยที่ราชดำเนิน เปิดเกมด้วยกันทั้งคู่เด่นเนี่ยครบเครื่องหลากหลายเก๋าเกมนะนอกนี้มีแข้งขวาหมัดขวาในแข็งแกร่งแข็งแรง เหลี่ยมตัวดี เหลี่ยมเชิงดีขณะที่เพชรสังวานนะเปิดเกมขาแรกขาลุยบูไล่ตำราวันนี้ไปชุบตัวที่ PK นะโอ้โหเขาบอกว่าไอ้ตรงตัวเนี่ยไม่ธรรมดาเป็นมวยเปิดเกมแข้งขวาหมัดขวาศอกคม เห็นหมูตัวเท่าแมวอ่ะ มวยคู่นี้เคยเจอกันมานะเป็นเพชรสังวานชนะน็อก ยก2นะเมื่อวันที่21มกราคม67ปีกว่าๆที่ผ่านมา มวยคู่นี้วันนี้หงแดงชอบไปที่เพชรสังวาน ชอบไปที่บูดูดันเปิดเกมสรีระรูปร่างดีกว่าวันนี้จะย้ำแค้น น้องไม่กลัวพี่นะหัวใจใช้ได้เลย นี่คือมวยไทยเจ็ดสีอาทิตย์ที่28กันยายนโดย Hongdangsurin ชอบกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ ร่วมกิจกรรมนะมีกางเกง มวยสีน้ำเงิน ให้ FC นะ ง่ายมาก ถ้าเด่นนะกด1ถ้าเพชรสังวานกด2แค่นั้นแหละอยากแจก มาดูมวยรักมวยชอบ ชอบหนึ่งนะวันนี้ชอบไปที่กัปตัน มองว่าเวทพิกัดดูดีกว่าจังหวะฝีมือมวยวงนอก วันนี้จะเบียดเฉือนชนะนักชกรุ่นน้องอย่างเพชรมงคลปอมงคลอิน ชอบ2วันนี้ชอบไปที่จอร์จผ้าเบรกคอมแพคชอบไปที่การยืนระยะแข็งแกร่งแข็งแรง วันนี้จอร์จจะชนะเพชรกองฟ้าวอเทคโนหลวงปู่สวง ชอบ3วันนี้เพชรสังวานสอสมานกาเมน วันนี้ชอบหัวจิตหัวใจ เคยชนะน็อกมาในยกที่2วันนี้จะย้ำแค้น ชนะเด่นสิทธิ์นายกทวีปตะพงนี่คือชอบ3ส่วนชอบสุดท้ายนะหงแดงชอบไปที่ต่างศึกต่างสายอย่าง มรกตดำมองว่านอกนี่แข้งขวาหนักแรงส่วนในนี่ซิกเนเจอร์ วันนี้จะเบียดเฉือนชนะทีมผ้าเบรกคอมแพคเบียดเบียด นี่คือบทวิเคราะห์มวยไทย7สีอาทิตย์ที่27กันยายนโดย Hongdangsurin ชอบกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ วันนี้ขอลาไปก่อนเจอกันใหม่นะ เรทมวยไทย7สี ช่างก่อนชกมวยไทย7สี วันนี้ ทุกคนโชคดีมีชัยสวัสดีครับ